แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือวันต่อมา เช้าวันต่อมาหนึ่งในกลุ่มเด็กที่เล่นคกคุริซังเมื่อตอนเย็น เป็นคนที่มาถึงห้องเรียนเป็นคนแรก แล้วก็ตาม step เนาะก็เดินไปที่โต๊ะที่เล่นคกคุริซังกันอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาเจอมันคือฟันของมนุษย์อะวางเรียงอยู่บนโต๊ะเว้ยแล้วคือเรียงในที่นี้ไม่ใช่เรียงแบบ3-4ซี่นะคือเรียงทั้งปากอะทั้งปากเลยอะฟันบนฟันล่างฟันกรามฟันอะไรเรียงเป็นรูปปากคนเลยแบบว่าอยู่บนโต๊ะคือคนแรกเห็นแล้วช็อกเลยเว้ยน้ำลายฟูมปากเป็นเรื่องราวใหญ่โตในโรงเรียนเลยคนที่2คนที่3มาทุกคนก็ช็อกว่าอะไรวะเนี่ยทำไมถึงมีฟันในห้องเรียนวะก็เลยเรื่องราวใหญ่โตจนคุณครูภารโรงอะไรเงี้ยมาเก็บฟันเคลียร์จัดการไปแล้วเด็กนักเรียนที่เข้ามาเรียนคนแรกๆที่ได้เห็นเหตุการณ์ก็ถูกเรียกไปคุยว่าพยายามอย่าให้เรื่องเนี้ยมันบานปลายนะอย่าให้ดังในหมู่นักเรียนนะแล้วก็จบไปแต่สิ่งที่แปลกก็คือด้วยปกติอะถ้ามันเป็นเรื่องผีไอ้ฟันเนี่ยมันน่าจะเป็นฟันของเด็กที่เล่นคกคุริซังเมื่อวานใช่ปะแต่มันกลายเป็นว่าไม่ว่าจะเด็กคนไหนในโรงเรียนก็ตามแต่ไม่มีใครที่โดนเลาะปากเลยเว้ยจะหาคนร้ายก็ว่ายากแล้วแค่หาเหยื่อยังไม่ได้เลยก็เลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแล้วฟันเนี่ยมาจากไหนแล้วตัวฟันอ่ะมันไม่ใช่แค่ฟันแบบล้นๆเพียวๆเหมือนฟันปลอมนะมันเป็นฟันที่โคนฟันยังมีเหงือกติดอยู่เลยเหมือนโดนถอนออกมาสดๆจบครับประมาณนี้